นี่กางเกงสีเดียวกันเลยนะฮะโค้ช
ใช่นัดกันมามากเลยนะคะ
ค่ะ
โค้ชรินนี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เจอกันบ่อยๆ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ครั้งนี้อยากจะถามว่าเหตุผลใดฮะถึงมาร่วมกับอินดีมครับ
ค่ะ
อืม
ของในนี่ก็คือต้องการมี passive income นะคะก็คือเหมือนกับว่าอยากหยุดทำงานประจำเพื่อจะมีรายได้ต่อเนื่องอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
ใช่เพราะตัวเองทำธุรกิจตัวเองเนี่ยมาสิบสองปีนะคะก็ยังไม่สามารถที่จะหยุดงานประจำของตัวเองได้ค่ะ
อืม
นี่ก็เลยต้องการงานอะไรก็ได้ที่สามารถที่จะออกไปใช้ชีวิตนะคะแล้วก็ยังมีเงินไหลเข้ามาทุกวันเนี่ยค่ะใช่
ครับ
เนี่ยค่ะ
อืมซึ่งอินดีมก็คือตอบโจทย์ข้อนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอินดีมคือตอบโจทย์มากๆเลยนะคะก็คือเหมือนกับว่ามันเป็นเหมือนพลังเลเวลเลตอะค่ะที่สามารถทุกคนเนี่ยเอาเวลาของแต่ละคนเนี่ยมารวมกันแล้วก็เราก็มีรายได้ด้วยกันได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
ใช่ตรงนี้มันตอบโจทย์มากๆเลยนะคะซึ่งงานประจำของเราเนี่ยเราไม่สามารถจะหยุดได้แต่ที่เนี่ยมันเป็นเหมือนกับทุกคนสามารถช่วยกันได้แล้วก็ทำให้ทุกคนมีรายได้ด้วยกันได้อย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
ครับ
ใช่
แล้วแล้วนี่คือเหตุผลที่ทำให้โคลินี่เปิดใจให้ธุรกิจเครือข่ายหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ค่ะคือเหมือนกับว่า
อืม
ใช่ค่ะคือธุรกิจเครือข่ายในที่นี้มองว่ามันเป็นงานที่ สามารถที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถหยุดทำและมีรายได้จริงๆค่ะไม่เหมือนงานที่เราทำทุกวันนี้ค่ะ
อืม
เราไม่สามารถที่จะหยุดได้แล้วก็ให้ใครทำแทนเราได้อะค่ะใช่
ครับ
โอเค
ค่ะ
อะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จของโค้ชรินนี่ครับ
สิ่งที่นี่ใช่ไหมคือเป้าหมายนะคะแล้วก็แรงบันดาลใจนะคะซึ่งเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราได้ทำเพื่อใครสักคนหนึ่งนะคะเราจะได้มีแรงขับเคลื่อนนะคะที่จะทำให้มันสำเร็จได้อย่างเงี้ยค่ะก็อย่างคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะที่ทำให้เราเนี่ยมีแรงผลักดันนะคะที่จะทำให้เราเนี่ยฟันฝ่าอุปสรรคทุกอย่างทำให้เราสำเร็จได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ใช่
สุดยอด
ครับ
ขอเป็นกำลังใจให้นะคะให้โคลินี่ด้วยสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้
ค่ะ ค่ะ
รวดเร็วกว่าที่ตั้งใจไว้ด้วย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ